อ่ะ ไต่เรา โดนเขาแล้วนะครับ จะโดนปลาอะไร
มารอลุ้นนะ
เนี่ยเพราะว่าได้คันดีด้วยไงมันก็เลยโดนง่ายไงอันนี้เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
Amazon บี
อุปกรณ์ดีครับ
ซี นะครับ เลยโดนง่ายเลยนะถ้าใช้คันอื่นไม่โดนนะต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะ คันตีเหยื่อปลอมนะครับเอามาจิก
ใช่ครับ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ
ได้ครับได้
ทำให้ดูอยู่
ลอกลอกลอกอะไรครับเนี่ย
ลอกลอกอ๋อลอกไม่ไม่มีโฆษณาเข้าครับมีโฆษณาแต่แต่คันฮะ
คันคันใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะเกี่ยวกลางตัวแล้วผมว่า
เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วนี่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  โอ้ยงองอีกมาเลย ดาบดาบดาบนะครับ ไหนขอดูคันหน่อยครับไต่ นี่ครับ Amazon บี ซี นะครับปลาดาบเข้ามาแล้วตัวที่สองกับไต่เรานะครับคัน Amazon บี ซี บอกเลยว่าคันนี้มันหมานจริงๆนะทุกคน ไม่ว่าจะตีเหยื่อปลอมลงทะเลตกหน้าดินคันเดียวเอาอยู่ครับจบครบที่คันเดียวเลย
พบกันเดียว
Amazon บี ซี ไปหาซื้อมาใช้นะ ที่ไต่ถืออยู่เป็นเวทแปดสิบหกครับเพราะเวท
ซื้อได้ที่ไหนครับ
เวทสิบยี่สิบนบียาเอาไปใช้อยู่นี่โอ้ยตัวนี้สวยมากดูดิ สวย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 นะครับดู โห ดูคันหน่อยครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับ Amazon บี ซี นะ
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวนเบียร์ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ จัดไป Amazon บี ซี นะครับนี่ตัวนี้ มันเป็นคันตีเหยื่อปลอมนะเอามาเล่นงานทะเลนะครับ ถามว่ามันเล่นด้วยกันได้ไหมมันก็ถ้าไม่มีคันจะลงก็มาเล่นแม่งไปเถอะใช่ไหมถ้ามีคันเดียวอ่ะ ใช้ใช้แม่งไปเถอะเดี๋ยวดูกันว่า เราจะได้ปลาอะไรนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวเหยื่อเหยื่อสดไว้นะเหยื่อสดนะครับนี่ เราจะได้ปลา ว้าย ปลาอะไรเนี่ยเกี่ยวเหยื่อแม่งเลยมาแบบนี้ โอ้โหไม่ไม่สมไม่สมราคาคันเลย
ขนาดขนาดขึ้นยกขึ้นมาอย่างสูงเลยนะ
เออไม่สมราคาคันเลยว่ะ
งาน ผลงานของอินซีแน่ๆ
กดคามือเลย
เออคามือ แล้วก็คันคันนี้เลยครับ
กดไปโดนตะขอ
นี่ครับ ซูมเข้าไปชัดๆนะครับ รุ่นนี้เลย ไหนอะซูมเข้าไปนี่ อ่า Amazon บี ซี จัดไปครับ นี่ อินซีซัดแหว่ง โอ้โห
โหดมาก
โหดมากครับ ทะเลสีชังตรงนี้ นู่นนาเบีย นาเบียกำลังจิกอยู่ ครับ จิกอย่างเท่ ได้ไปหลายตัวแล้ววันนี้
เบอร์สองพันนะครับไกลไปเดินเข้าหน่อย นี่ขึ้นมาแล้ว
เห็นปลาสิโอ้ยตัวยังสวย
นี่ครับดูลอก
เออไซส์นี้ทั้งนั้นเลย
มาดูลอกมาดูลอก